ตรงไหน
ได้ยินเสียงแมวร้องอยู่ข้างบน เฮ้ย
พูดทำไม
เดี๋ยวไปดูแมวสองตัวก่อน
ไม่มีแล้ว
What the heck ไม่มีสักตัว เฮ้ย
หลังคาเหรอ
แมวอยู่บนซอกเลยวะ
หลบที่ตรงนี้
ได้นะได้เสียงอยู่บนนี้
ไหนอะ
ไม่เห็นมีเลยนะ
เข้ามาในฝ้าเนี่ย
เข้าไปในฝ้าเหรอได้ยินเสียงร้องแมวแมวแมวเนี่ย
อยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวลองที่
โอ้เฮ้ยอยู่นู่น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 น่ะนู่นน่ะ เห็นไหมน่ะ
โอ้ยเอาลูกมาช่วยไอ้ที่ห่าแดก มันไปอยู่กองไม้ก่อนดีกว่า บาปกรรมไหมเนี่ยมึงอะ
โอ้ในกล้องเห็นไม่ชัดอ่ะโอ้ในชีวิตจริงเห็นโคตรชัดเลย สายเล่นกับแมวอยู่ดีๆน่ะนะ
เอามันไปอยู่ด้วยกันนู่นแหละไป
โอ้ ตัวหนึ่ง
เอาผ้ามาให้เลย
เอาไปไว้อยู่ไปอยู่ไหน ไปอยู่ไหนนะตัก
นี่ กองไม้มันมันคาบมันนี่แล้วไง
โอ้โหแม่แมวกับลูกแมวเว้ย ดูแลลูกไม่ดีเลยบริหารประเทศก็แย่ เฮ้ยไม่เกี่ยว แล้วเมื่อไหร่จะออกสักทีเฮ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวเด้อ โอ้ย้ายมาอยู่นี่อ่ะสามตัวเลย
มองไปไหน ไป อ๋อ แคบไม่อยู่ตรงนี้
เอาแม่มีการเสิร์ชซื้อไรโบ
กูหล่อเลยนะ
ยัดเด้าถ้าเกิดเราสมัครสมาชิกนะครับผม
มามันกันไม่ให้ลูกให้ออก
คุณจะได้ อิมุจิโคตรโหดเลยเพราะปกติผมไม่ค่อยได้เล่น Free Fire เลย
ตีแม่ไม่ให้ซัก
ยัดเด้า
ตัวที่
อืมแค่นี้มันก็บ่อยจังเลย ชอบเอาแม่แมวไปไหนก็ไม่รู้นี่ เดี๋ยวมันก็หนีไปได้แล้วจะ
หนีมันหนีมาแล้วเนี่ยมันคาบมาเนี่ย ดูไหม มันคาบกระจัดกระจายเลย
แมวมันฉลาดนะตักมันหาทางออกได้ ฉลาดยิ่งกว่าคนเป็นร้อยพันเท่า
ฝนตกมากูก็ เดือดร้อนกูให้ฝนตก
ฮะ
เดือดร้อนเลยฝนตก
ฝนตกนี่เดือดร้อน โอ้ในกล้องเห็นไม่ชัดเลย ภาพมันไม่ชัดเลยไง
ไปทานไหม
โอ้โหยิ่งไม่ชัดเข้าไปใหญ่